จันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเลฝั่งอ่าวไทย อุดมไปด้วยทรัพยากรทางทะเล กุ้ง หอย ปูปลา ปะการัง และอีกมากมาย ซึ่งสร้างประโยชน์ต่อการประมง วิถีชีวิตผู้คนและการท่องเที่ยว ดังนั้นการอนุรักษ์ปกป้องทะเลจึงเป็นหัวใจสำคัญที่ชาวจันทบุรีต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน ปกป้องทะเลจากปัญหาต่างๆ ทั้งปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ปัญหาโลกร้อน หรือปัญหาขยะตามแนวชายฝั่งทะเล
ทะเลเหมือนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนในจังหวัดจันทบุรีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเช้ามาเนี่ยก็คือออกไปหน้าบ้านเนี่ยก็ไปหาปูหาปลามาได้กินละ ก็ส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นวิถีชีวิตของชุมชนของชาวบ้าน
แต่ละชุมชนนำโดยกลุ่มประมงพื้นบ้านได้จัดกิจกรรมอนุรักษ์ในพื้นที่ของตนเองด้วยวิธีการต่างๆ ตามปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น การจัดกิจกรรมปลูกหญ้าทะเล ปลูกป่าชายเลน เพื่อเป็นแหล่งที่อยู่ แหล่งวางไข่ แหล่งอาหารของสัตว์น้ำ อีกทั้งมีส่วนช่วยดักตะกอน ลดความเร็วของกระแสน้ำและคลื่น และช่วยดูดซับคาร์บอนได้ดี ลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย
หญ้าทะเลที่เป็นอาหารเนาะพูดถึงเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ มันจะมีพวกกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเข้ามาอาศัยอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นเมื่อก่อนนี้ธรรมชาติจะสมบูรณ์เนาะหญ้าทะเลตรงหน้าบ้านที่เกิดขึ้นมาเนี่ย จะมีพยูนเขาจะมากินหญ้าทะเลที่หน้าบ้านค่ะแต่เนื่องจากว่าจะเป็นเพราะว่าปรากฏการณ์ทรัพยากรธรรมชาติ อากาศอาจจะร้อนทำให้หญ้ามันลดน้อยถอยลงหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับที่มนุษย์สร้างขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยได้มีการรวมตัวกันว่าตอนนี้พยูนมันหายไป เราลองมากลับมาปลูกหญ้าทะเลกันหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจาก ศูนย์พัฒนาการอ่าวคุ้งกระเบน เพราะเราอยู่ใกล้ศูนย์ใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งก็ให้ความรู้ในเรื่องนี้ แล้วก็จะเป็นของสิงห์อาสาชุดหนึ่งที่เขามองเห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขาก็ลงมาช่วยอนุรักษ์ค่ะ แล้วส่วนหนึ่งก็เป็นชาวบ้านด้วย วิธีการปลูกเขาก็จะมาใส่เป็นกุเล็กๆอะค่ะ แล้วก็แจกให้นักศึกษาหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่ว่ามีจิตอาสามาช่วยกันแล้วก็มาวางเรียงกัน เพื่อให้หญ้ามันขยายพันธุ์ มันก็ขยายได้เยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้แถวนี้จะไม่มี แต่มาณวันเนี้ยเราเห็นแล้วเนี่ยว่ามันเกิดขึ้น มันก็สามารถอยู่ได้ค่ะ
กิจกรรมของกลุ่มเรานะครับที่นี่มีกิจกรรมหลักๆคือใน1เดือนจะทำ big cleaning การเก็บขยะ1ครั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นหลักเลยคือการปลูกป่าครับปลูกเพื่อซ่อมแซมและทดแทนในสิ่งที่ขาดหายไปโดยที่กลุ่มเรามีการเพาะต้นกล้าเองครับต้นกล้าที่เรามาคือเนี่ยครับพวกนิ้งโหน่งที่เราเห็นที่ลอยอยู่ตรงเนี้ยช่วงเดือนนี้เขาจะมีการใบแก่เนี่ยจะหล่นลงมาที่พื้น ติดพื้นติดหรือทำคลองเต็มไปหมดไงเราก็จะให้เด็กนักเรียนมาทำกิจกรรมเก็บมาแล้วก็จะไปปลูก แล้วพอช่วงเดือนกุมภาถึงพฤษภาเนี่ยมันมีน้ำแห้งกลางวันเราก็จะทำการปลูกในพื้นที่ที่ซ่อมแซมและปลูกได้ก็จะพูดถึงประโยชน์ของป่าชายเลนเนาะหลักๆเลยกงกลางเนี่ยก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำอยู่แล้ว แล้วรากกงกลางเองเขาก็จะช่วยซับกันคลื่น เวลาเรือวิ่งอะไรเงี้ยมันก็จะกันตลิ่งไม่ให้ทรุดโทรมไปครับ
นอกจากนี้ยังมีการรณรงค์การจัดทำบ้านปลาธนาคารปู เพื่อแก้ไขปัญหาทรัพยากรที่ร่อยหรอลงในทะเล จึงได้จัดทำบ้านปลา เพื่อป้องกันแนวชายฝั่งไม่ให้เรือที่ไม่ประสงค์รุกล้ำพื้นที่ และบ้านปลายังกลายเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าปลาเล็กอีกด้วย
ก็ถึงใช้แบบมียางรถยนต์ เป็นลูกเต๋า เก่าๆเอามาผูกมัดรวมกันแล้วเอาไปลงไว้ แล้วก็แบบ วัตถุธรรมชาติคืออันนี้เป็นทางจาก อันนี้ ทรงคล้ายรูปพีระมิด แล้วก็อย่างนี้พวกสัตว์น้ำชอบ มันเหมือนธรรมชาติ แต่มันจะไม่คงทน คือมันจากธรรมชาติ แล้วก็นู่นก็คือแบบ ปะการังเทียมทำด้วยปูนทำจากปูน มีด้วยกัน3รูปแบบเนี่ยเฉพาะตอนนี้เราลงพวกนี้ไปทั้ง3อย่างเนี่ย2,000 กว่าชุด พอถึงทุกวันเนี่ยพอถึงหน้าฤดูกาลเนี่ยสามารถเอามือเนี่ยไปงมกุ้งเลยเนี่ยมันก็เป็นตัวชี้วัด ว่าสัตว์น้ำของเรามีมากขึ้น
ธนาคารปูเป็นการลดการจับปูไข่หรือปูที่มีขนาดเล็ก เมื่อจับแม่ปูมาได้ จะนำมาฝากท้องไว้เพื่อฟักไข่ลูกๆ ได้มีโอกาสเติบโตและขยายพันธุ์ ก่อนปล่อยลูกปูลงสู่ผืนน้ำต่อไป
เพราะก่อนหน้านี้ประมาณ 10-20 ปีเนี่ยปูม้าของเขตอำเภอขลุงเนี่ยเยอะมาก เยอะถึงขนาด เด็กๆเนี่ยเอาขาลงไปแหย่ในน้ำตอนช่วงหน้าน้ำร้อนช่วงมกราถึงพฤษภาเนี่ยปูจะคีบขาหรือกัดเท้าด้วยซ้ำ มา10 กว่าปีปูม้าเราหายจำนวนมากเพราะว่าจากปกติเราออกไปทำการประมงเนี่ยจะได้กันลำหนึ่ง10-20 โล มาหลังๆเนี่ยเราได้กันนับตัว อาจจะวันหนึ่ง10 กว่าตัว20 ตัวด้วยซ้ำบริเวณเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า กลุ่มธนาคารปูม้านะครับหรือจะเข้าใจง่ายๆคือ ห้องคลอดมากกว่าครับสมมุติว่าใน1วันของการทำประมงเนี่ยชาวบ้านหรือสมาชิกเราอ่ะ ได้แม่พันธุ์ปูที่นอกกระดองอ่ะไม่ว่าจะเป็นปูม้าปูดำปูแสมหรือปูแป้นเนี่ยเขาก็จะทำการบริจาคให้เรา อันนี้คือแม่ปูม้าที่ได้ นะครับไข่เหลืองนะครับไข่เหลืองเนี่ยใช้เวลา 5-7 วันนะครับถึงจะทำการฟัก ไข่เทาหรือไข่ดำครับตัวนี้ใช้เวลา 24 ชั่วโมงก็คลอดแล้วครับปูตัวนี้ มีลูกประมาณ 200,000 ถึง 400,000 ตัวครับใน1แม่ เพราะฉะนั้นการที่สมาชิกบริจาคให้เรา1แม่ ก็จะได้ลูกปูกลับคืนสู่ธรรมชาติ 200,000 ถึง 400,000 ตัว อันนี้คือประโยชน์ที่เขาเรียกคำว่าธนาคารปูม้า ก็ลูกปูที่เราเพาะจากบนอาคารได้นะครับเราก็จะมาทำการปล่อยนะครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเขาจะมาปล่อยจุดนี้ครับ เราจะค่อยๆเทนะครับ เราก็จะทำการปล่อยแม่ไปด้วยเหมือนเขาเอาแม่ไปเลี้ยงลูกในท้องทะเลในตัวครับ
นอกจากนี้ยังมีการรณรงค์เก็บขยะบริเวณชายหาด เก็บขยะตามแนวชายฝั่งและขยะพลาสติกในทะเล เพราะขยะเหล่านี้มีผลกระทบโดยตรงต่อระบบนิเวศในทะเล จากจุดเริ่มต้นในการรณรงค์ไม่กี่ชุมชน กลายเป็นตัวอย่างให้คนในจังหวัดจันทบุรี ตระหนักถึงความสำคัญในพื้นที่ของตนเองทำให้มีการจัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์มากขึ้น เป็นต้นแบบให้กับจังหวัดอื่น ๆ ที่มีพื้นที่ติดทะเล ได้มาเรียนรู้ศึกษาดูงานนำไปพัฒนาพื้นที่ตนเองต่อไป ซึ่งการแข่งขัน All Thailand Golf Tour ที่มาจัดขึ้นในจังหวัดจันทบุรี ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมชื่นชม และช่วยส่งเสริมให้แนวคิดดีๆ แบบนี้ เผยแพร่ไปในทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ
วันนี้นะครับก็เป็นการแข่งขัน แมตช์ All Thailand Golf Tour นะครับที่จัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมที่จังหวัดจันทบุรีครับสนามกอล์ฟชาเตียมกอล์ฟรีสอร์ทสอยดาวจันทบุรีครับเนี่ยแมตช์เนี่ยครับมีผู้ติดตามเยอะมากเลยครับ ทั้งนักท่องเที่ยวเอ่ยทั้ง นักกอล์ฟเอ่ยรวมไปถึงผู้ติดตามข่าวสารกีฬาและได้รู้จักจันทบุรีมากขึ้นครับได้เห็นความสวยงามของสนามกอล์ฟและธรรมชาติของจังหวัดจันทบุรีครับผ่านสื่อต่างๆมากมายครับตอนนี้จันทบุรีก็เป็นที่ที่น่าเที่ยวครับอุดมสมบูรณ์ไปทั้ง ธรรมชาติครับมีไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าชายเลนทะเล ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการร่วมมือของคนในพื้นที่ มีพี่น้องชาวประมงนะครับก็ร่วมกันอนุรักษ์ท้องทะเลด้วยวิธีการต่างๆแบบอย่างที่ผมเห็นก็จะมีปลูกป่าชายเลนนะครับมีทำ ปลูกพืชทะเลแม้กระทั่งก็ยังรณรงค์ด้วยการช่วยกันเก็บขยะ ตามชายหาดอะไรอย่างเงี้ยครับผมสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนเป็นสิ่งดีงามนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้จังหวัดจันทบุรีนะครับมีชื่อเสียงทางทรัพยากรธรรมชาติที่เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ
ในฐานะที่เราเป็นนักท่องเที่ยว อาจจะมีส่วนร่วมได้ง่าย ๆ ด้วยการไม่ทิ้งขยะตามชายหาดหรือในทะเล เก็บกลับมาใส่ถังขยะ เพียงเท่านี้ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมอนุรักษ์ผืนน้ำวิถีชีวิตริมน้ำทั้งของคนและสัตว์น้ำให้ดำรงอยู่ตลอดไป
ทะเลเนี่ยมันกว้างขวางก็จริง แต่ว่ามันมีส่วน เป็นองค์ประกอบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราอะซึ่งเราขาดไม่ได้ ถ้าเป็นคนในพื้นที่นะคะ ถ้าที่อื่นอะโอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดในพื้นที่เนี้ยก็คืออู่ข้าวอู่น้ำของเขา เขาหากินจากตรงนี้เขาอยู่ได้เพราะที่นี่ต้องรักษาไว้แบบให้ยั่งยืนไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ